หลักการปลูกไม้อะจากไม้สูง ไม้กลาง ไม้ต่ำ ไม้เลี่ยดิน และไม้หัว ตามหลักการป่าห้าระดับอะไรประมาณนั้นแหละ ของเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ยก็พอจะมีให้เห็นอยู่บ้างนะ อย่างกับ ที่ถ่ายมาให้ดูเนี่ย มีจากไม้สูงไม้กลาง ไม้เตี้ยเลี่ยดินอะไรประมาณนั้นน่ะ มีเยอะแยะไปหมด แล้วก็ไม่ได้จัดแต่งให้มันดูงามให้มันดูสวยสักเท่าไหร่หรอก เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าอยากจะปลูกอะไรก็ทิ่มมันลงไป ก็ปลูกมันลงไป ไอ้ที่ได้มาใหม่ ก็เอามารอปลูกแบบนี้ มันก็เลยไม่มีอะไรที่เป็นระเบียบ การที่มันไม่เป็นระเบียบ มันก็เทียบได้เท่ากับป่าใช่ไหม ใครๆก็บอกว่าปลูกป่า แต่ ความชอบของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ ดูสิ ที่สวนเราเนี่ย มันก็รกเห็นไหมล่ะ เนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาช่วยกันทำ มาช่วยอยู่เป็นเพื่อน แก้เหงาไปได้บ้างนะ ถึงมันจะมีแค่สามขาล่ะ เราลองหันมาดูเห็นไหม มีบ้าน แล้วก็มีดอกไม้ มีต้นไม้ แวดล้อมไปด้วยสีเขียวๆแบบนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็คือ เจ้าสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายน่ะ อย่าถามนะ ว่ามีไหม ให้ตอบไหมว่าจำนวนเท่าไหร่ มันตอบไม่ได้ มันเยอะมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไง มีหมาคอยช่วย มันก็เหลือแค่สามขา ไอ้คลองตรงนี้เราหวังว่าเราจะขุดเพื่อกันหนูกันงู มันก็คงใช้ไม่ได้ เพราะมันก็แคบ แต่มันมีผักอยู่ชนิดหนึ่งนะ ที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมล่ะ อันเนี้ยเขาเรียกผักกูด มันขึ้นมา ใครๆก็บอกว่ามันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่ดินเราก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ การปลูกต้นไม้มันก็ช่วยได้นะว่ามันอุดมสมบูรณ์จริงๆ มีตัวชี้วัดให้เห็นกันจะจะแบบเนี้ย ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะ ที่ละออฟาร์มเนี่ย แปลงเนี้ยอยู่หลังร้าน อยู่ติดกับบ้านเลยนะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้นะ ทั้งนี้กลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอบางบานร่วมกับไทยเบเวอเรจ เบียร์ทิพย์และวัดศรีกุกนะครับ ร่วมกันจัดตลาดนัดที่วัดศรีกุกวันที่สาม เชิญได้นะ ละออฟาร์ม